สวัสดีครับ อยู่กับ Megacar Auto Import และอยู่กับนัด Megacar ครับ กับช่วงนัดมาดูรถนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่กำลังมองหา Alphard Vellfire อยู่นะครับ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยครับ มาครับท่านผู้ชมและที่อยู่ข้างหน้าผมตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ Alphard จี เอฟ ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าความคุ้มค่าที่ท่านผู้ชมจะได้รับจากรถคันนี้นะครับ คืออะไรนะฮะรุ่นนี้นะครับได้รุ่นท็อปเบนซินไฮบริดนะครับภายในสีเบจนะครับให้ความรู้สึกที่ดูไฮโซหรูหรานะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วนะฮะในท้องตลาดเนี่ยเราจะเห็นแต่ภายในสีดำนะครับผมย้ำนะครับท่านผู้ชมรุ่นนี้นะครับได้รุ่นท็อปเบนซินไฮบริด ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ได้ความแรงนะครับและความประหยัดที่มากกว่า ได้รถเจ้าของเดียวมือเดียวลำดับเดียวซื้อสดออกป้ายแดงมานะครับและรถวิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่น โลเท่านั้นนะฮะ คันนี้ผมตั้งราคาอยู่ที่ สามล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ฟังราคาเมื่อสักครู่แล้วอย่าเพิ่งตกใจกันนะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยนะครับตอนนี้นะครับราคาที่ได้ยินกันมานะครับรถใหม่นะฮะ สามจุดสี่เก้า สามจุดห้าเก้า ตอนนี้นะครับไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชม ราคานี้นะครับ ได้แต่การจอง นะฮะแต่รถจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แถมราคานี้นะฮะ เป็นรุ่นเบนซินล้วนด้วยนะครับไม่ใช่เบนซินไฮบริด ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับในที่ที่เขามีรถพร้อมรับเลยนะครับเขาขาย กันอยู่ที่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรถใหม่นะฮะ อันนี้คือรุ่นเบนซินล้วนนะครับ ไม่ใช่เบนซินไฮบริด นะครับเบนซินไฮบริดตอนนี้ทะลุไปถึง สามจุดเจ็ดเก้า ถึง สามจุดแปดเก้า แล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนความคิดกันได้แล้วนะครับ ราคา สามจุดสี่เก้า ถึง สามจุดห้าเก้า ตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะ มีแต่เพียงแค่การจองแล้วก็ไม่รู้จะได้รถเมื่อไหร่ด้วยไม่มีกำหนด ย้ำนะครับท่านผู้ชมคันนี้นะครับเหมือนได้รถใหม่ในราคาที่ถูกไปกว่า ห้าแสน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภายในของเจ้าคันนี้เป็นยังไง